แบบนี้จ้ะพี่ อุ้ย
อ้าว น้ำจิ้ม
อืม ซอสอันนี้
จุ่มน้ำเจี๊ยบจุ่มน้ำเจี๊ยบ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ร้อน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  สวัสดีจ้ามาจ้ามากินแมงกะพรุนหัวกระสุนปีกนางฟ้ากันเลย
<laughs> นึกว่าสิบอกบ่ถึกแต่ไหนจังไปว่าหัวกระสุน พี่น้องจ๋ามาครั้งแรกนะจ๋าแมงกะพรุนปีกนางฟ้าตีเพิ่นว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า แมงกะพรุนปีกนางฟ้าจ้าสาวเปียโนหน่อยอยากกิน เห็นป้าหมวยกิน โอ้ยแม่หนูอยากกินเหมือนป้าหมวยพะนะป้าหมวยเด้อป้าหมวยนี่ <laughs> เฮ็ดบาปหลานเนาะเนาะจ้ะ
อันนี้ทำเองนะคะ
เนี่ยอันนี้มาจ้าน้ำจิ้มสุกี้ผสมงาจ้ะพี่น้องจ้ะมา คำแรกแหกหมานเทื่อแรกเด้อเนี่ย
โอ้ค่ะ
อืม
อยากกลับ
ฟังเสียงพี่น้อง
กรุบกรุบแม่
อืมเอาโชว์พี่ เอฟ ซี สิ
อืม
อืม
มันจะมีน้ำอยู่ในเนี่ย
มันจะมีน้ำด้วยเหรอ อืม ป๊าดอันนี้ เอ้า
จุ่มน้ำเจี๊ยบจุ่มน้ำเจี๊ยบ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ร้อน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 
อืม อืม แบบเนาะ
แมน
มันจางจ้ะ
รู้ไหมเนาะแม่มันอร่อย อืม นี่จับพี่น้องจำน้ำจิ๊บก่อน
อืม โอ้แล้วก็ยัด ลงไปเลยเดี๋ยว ยัดเลยเดี๋ยว <laughs> พี่น้อง โอ้ย มันน่ารักอ่ะ <laughs> มันสวย
ของหนูก็ไม่น่ารัก
อืม มันสวยจนแบบบ่กล้ากินน่ะแม่พี่น้อง
น้องก็กล้ากิน
อืม
มาแม่เนี่ย
<laughs> อืม กรอบห้าง เอา พี่น้องมา อุ้ย
อืม
ลบนะนะเด็กหน่อยเนี่ยอ้วนๆดีค่ะ
อ้าว
อื
น้ำจิ้ม
ม
ดูสิมันจะมีน้ำอยู่ในเนี้ยต้องกินให้หมดนะครับ
อืม
เพราะว่าแม่แม่แม่จะด่าหนู
แต่ว่าจังไหนโอ้ย
เพราะว่ามันกินยาก
อืมมันกินง่าย แต่ว่ามันกรุบเลยอ่ะพี่น้อง
หนูก็กรุบเหมือนกันนะ
คือเหมือนกัน
ดึงอะเด้งดึงดูสิมันจะ ฟวบ
พี่น้อง มา อืม โอ้
ดูเห็นมันกระดึกกระดึกไปเลย
เหรอคะ
แม่ฟังเลย
โอ้ มันกรึบมากเลยอ่ะพี่พี่ เอฟ ซี มันกรึบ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 เลยเหรอ อืม ไม่หยำให้กันฟัง
อืมไหนไหน อืม ถูกไหม
กรึบค่ะ
อยากลองกินถูกไหม
กินเลยหนูนะ
ว่า
โอ้พี่น้องคำสุดท้าย สุดท้ายหยัง
จะไปถ่ายแฟนเหรอ
เอาไปจวด อืม
กินหัวปลาไปแล้ว
เอาละจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้
ยังกินไม่หมดเลย
เอากินไหนมันหมดเถอะ เอากินค่ะ
แม่แม่กิน
แม่กินหมดแล้ว
เนี่ยเหลืออยู่
เอาอีหลีพี่น้อง แม่นึกว่ามันหมดแล้ว
เหลือแต่สองสองเนี่ย
เอาสองเหลือแต่สองสองโอเค
จะกินให้หมดดิ
อืม
จะแกะปุ๊บ
เอาละกินมันยาว
ที่บอกบอกยากหรอกไม่ได้บอกบอกบอก
ไปละจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้สาวปลากับน้องเปียน้อยหน่อยกะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะจ๊ะจังไรกับฟ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากราบสวัสดีจ้า